Toyota Innova 2.0G เกียร์ออโต้ปี 2012 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถครอบครัวสภาพสวยมากๆ กว้างขวางนั่งสบายขับดีสุดๆเลยค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยกว้างนั่งสบายมากๆเลยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีม ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์แบ็กคู่ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ออกรถ0 บาท ส่ง 6,000 กว่าบาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบขับดีมากๆ มีสปอยเลอร์หลังอีกต่างหาก ด้านหลังก็กว้างมากๆเลยค่ะ เบาะหลังพับได้ขนของได้เยอะเลยค่ะ คนนั่งด้านหลังก็กว้างมากๆ นั่งสบายสุดๆ มีแอร์ตอนบนและได้เบาะ3แถวอีกต่างหากนะคะ นั่งได้ 7-8 คนเลยค่ะ ได้เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเบนซินเครื่องแรงขับดีค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมป์ค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้ติ๊กที่ช่อง ID มี @ นำหน้า @AMP10 พิมพ์ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ